สวัสดีครับผมพบกับผมครับบกเดฟครับสุพิสันอ่อนนวลบรรณาธิการบริหารนิตยสารนักเลงมอไซค์ครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับเจ้า All New SUZUKI Gixxer SF ครับถือว่าเป็น sport bike ในพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ของค่าย Suzuki ครับซึ่งกำลังได้รับความนิยมอยู่เป็นอย่างมากในขณะนี้ครับ และวันนี้ครับเราพามาชมตัวรถกันว่า All New SUZUKI Gixxer SF มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับไปชมกันเลยครับ All New SUZUKI Gixxer SF ถูกออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Lifestyle Sport Bike ซึ่งพัฒนาในด้านของดีไซน์ทันสมัย ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบสไตล์ยุโรป ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างดีเยี่ยม ทั้งการใช้ชีวิตในเมือง ตอบโจทย์ในทุกกิจกรรม ไปได้ทุกที่ด้วยฟีเจอร์ที่หลากหลาย พร้อมด้วยสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่การันตีและถ่ายทอด ดี เอ็น เอ จากซูเปอร์ไบค์ของ Suzuki โดยตรง ทำให้ทุกชีวิตเป็นเรื่องที่ง่าย และยังคงความเป็น sport bike ได้อย่างสมบูรณ์แบบภายใต้นิยามความสปอร์ตใหม่ในแบบของคุณ Your Track Redefined All New SUZUKI Gixxer SF มาพร้อมเครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ซีซี Single Overhead Camshaft ที่มีสมรรถนะสูงพร้อมความทนทาน ด้วยการออกแบบและพัฒนาเพื่อตอบสนองทุกอัตราเร่ง ให้อัตราเร่งที่ดีเยี่ยม ให้ความละเอียดแม่นยำ ให้ความรู้สึกที่ทะยานอย่างเร้าใจและทรงพลัง พร้อมเทคโนโลยี เอส โอ ซี เอส Suzuki Oil Cooling System ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำมัน ซึ่ง Suzuki คิดค้นและพัฒนาให้ใช้เป็นเจ้าแรก ด้วยการส่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปยัง Oil Cooler และวนกลับมาหล่อเย็นบริเวณด้านบนของเสื้อสูบ เพื่อลดความร้อนจากการจุดระเบิด อีกทั้งยังมีน้ำหนักที่เบา ส่งผลให้เครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ให้การตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมเร้าใจในทุกความเร็วรอบ พร้อมกับมีขนาดที่กระทัดรัด ประหยัดน้ำมัน ทนทานและดูแลรักษาได้อย่างง่ายดาย ให้แรงม้า ยี่สิบหกจุดห้า แรงม้าที่ เก้าพันสามร้อย รอบต่อนาที และแรงบิด ยี่สิบสองจุดสอง นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันสามร้อย รอบต่อนาที Fuel Injection Technology ระบบหัวฉีดซึ่งสามารถจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างแม่นยำเป็นฝอยละออง ทำให้ทุกการจุดระเบิดเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่งผลให้ทุกอัตราเร่งตอบสนองได้อย่างติดมือ โดยทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดได้แก่ โอ ทู Sensor Intake Air Pressure Sensor Intake Air Temperature Sensor Throttle Position Sensor Engine Temperature Sensor และ Crankshaft Sensor โดยเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดนี้จะประมวลผลและส่งข้อมูลไปยังกล่องสมองกล อี ซี เอ็ม โดยทำงานประสานกันได้อย่างกลมกลืนและลงตัวมีประสิทธิภาพสูงสุด หก Speed Gearbox All New SUZUKI Gixxer SF ให้มาด้วยระบบเกียร์แบบ หก สปีด ส่งกำลังงานขับเคลื่อนได้อย่างราบรื่น เปิดประสบการณ์ขับขี่ได้อย่างเร้าใจ ไม่มีสะดุดในทุกย่านความเร็ว Chassis Design All New SUZUKI Gixxer SF ใช้งาน Clip On Handlebar ให้ความสปอร์ตเต็มพิกัดด้วยแฮนด์แบบจับโช้คให้ทุกท่วงท่าการขับขี่ เป็นไปอย่างสปอร์ตเร้าอารมณ์ ให้ทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปแบบรถแข่ง Stiffer Front Suspension โช้คหน้าของ All New SUZUKI Gixxer SF ได้รับการปรับตั้งค่าให้มีความเหมาะสมกับแฮนด์สไตล์สปอร์ตแบบจับโช้ค เพิ่มลุคสปอร์ตเต็มพิกัด เพิ่มความแข็งแกร่งและดุดันอย่างเต็มที่ Bush Finish Alloy All New SUZUKI Gixxer ให้ความเท่ดุดัน และโดดเด่นด้วยล้อแม็กอลูมิเนียมแบบ สิบ ก้าน แบบปัดเงา ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ โดยตรงจากตระกูล จี เอส เอ็กซ์ Series อย่างเต็มรูปแบบ Bigger Front Disc Brake All New SUZUKI Gixxer เพิ่มความหยุดรถได้อย่างมั่นใจด้วยดิสเบรกด้านหน้าขนาดใหญ่ ด้วยความโตจาน สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ by Bay by Brembo อุปกรณ์ระบบเบรกระดับ World Class ได้รับการันตีจากทั่วโลกถึงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม พร้อมดิสเบรกหลัง และระบบ เอ บี เอส Anti Lock Brake System ทั้งหน้าและหลัง หยุดรถได้อย่างมั่นใจ ควบคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ เบรกได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ สำหรับ Utility ของ All New SUZUKI Gixxer SF ให้มาด้วย Digital Instrumentation มาตรวัดแบบดิจิตอล Full แอล ซี ดี แสดงครบทุกฟังก์ชันการทำงาน อ่านง่าย ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันกลางคืน ล้ำสมัยในทุกมุมมอง แอล อี ดี Headlamp and Tail Light สำหรับ All New SUZUKI Gixxer SF ให้มาด้วยโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีความสปอร์ตเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน มาพร้อมไฟท้าย รูปแบบ แอล อี ดี ทรงปาดเรียวกระทัดรัด ให้ความสปอร์ตเร้าใจสว่างชัดทุกมุมมอง Suzuki Easy Start System ระบบสตาร์ทอัจฉริยะแบบ Push Start สตาร์ทง่ายเพียงแค่นิ้วสัมผัส ทำให้ทุกการขับขี่ของคุณเนี่ยง่ายดายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เย็นหรือว่าอุณหภูมิสูงก็ตาม กล่องสมองกล อี ซี เอ็ม จะทำการควบคุมมอเตอร์สตาร์ททำให้สตาร์ทโดยง่าย ไม่จำเป็นต้องกดสวิตช์สตาร์ทค้างไว้จนกว่าเครื่องยนต์จะติดทำงาน Split Seat and Grab Rail ตอกย้ำความเป็นสปอร์ตอีกขั้นของ All New SUZUKI Gixxer SF ด้วยเบาะนั่งคนซ้อนและที่จับด้านหลังแบบแยกชิ้น ออกแบบให้เพรียวบาง ขับขี่และซ้อนท้ายได้อย่างง่ายดาย เพิ่มความเร้าใจโดยเฉพาะ Wide Tire All New SUZUKI Gixxer SF ถูกออกแบบให้ใช้งานยางที่มีขนาดหน้ากว้าง เหมาะสำหรับทุกการขับขี่และทุกสภาพถนน เพื่อการยึดเกาะที่ดีกว่า Stylish Design All New SUZUKI Gixxer SF ได้รับการดีไซน์ให้เป็น sport bike ที่มีรูปโฉมเพรียวบาง พร้อมพุ่งทะยานไปข้างหน้า โดยได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบสไตล์ยุโรป Twin Muffler ท่อคู่ดีไซน์ใหม่ ให้ทุกครั้งที่ขับขี่ All New SUZUKI Gixxer SF เต็มไปด้วยความสปอร์ต เร้าใจ โดดเด่นทุกมุมมอง Rear Tire Hugger เติมเต็มความสปอร์ตเร้าใจเหนือระดับ กับบังโคลนหลังสไตล์ hugger เท่สปอร์ต ดีไซน์เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถ สำหรับ feeling การขับขี่ของ All New SUZUKI Gixxer SF ครับสำหรับตัวผมถือว่าเป็นรถที่ขับขี่ง่ายคล่องตัว และสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีครับ ยังให้อารมณ์สปอร์ต แล้วก็ความเร้าใจต่อเนื่องเป็นอย่างดีครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการขับขี่ที่น่าสนใจสำหรับรถจักรยาน Suzuki All New SUZUKI Gixxer SF ครับ สำหรับราคาค่าตัวของ All New SUZUKI Gixxer SF ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท โดยจะมีให้เลือก สอง สีคือ Metallic Titan Blue และ Metallic Titan Black ครับ และสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ที่โชว์รูมรถจักรยานยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ สามารถติดตามเยี่ยมชมข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage ครับ Suzuki Society Thailand สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ